ยังคงติดตามอยู่ที่คดีของ Forex 3D
อ้าวเดี๋ยวคุณบอกไม่เครียด <laughs> อ๋อโอเคไม่เครียดเนาะอ่า
<laughs> ก็ไม่เครียด ก็ไม่เครียดเป็นข่าวเบาๆ
ค่ะเบา
คือหลายคนติดตามอยู่แล้วว่าสาวพิ้งกี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีการเอี่ยวในเรื่องคดีนี้แล้วก็โดนตัดสินว่าให้แบบไปเข้าเรือนจำเนาะ
ๆค่ะ
แล้วหลายคนก็แบบว่าเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าอัปเดตชีวิตหน่อย
อืม นั่นน่ะสิอยากรู้เลยว่าคุณพิ้งกี้เป็นอย่างไรบ้าง
แฟนคลับก็อาจจะเป็นห่วงทีนี้ค่ะล่าสุดเลยค่ะ
ค่ะ
ทางกรมราชทัณฑ์ก็มีการออกมาอัปเดตนะคะ บอกว่าพิ้งกี้กับคุณแม่เนี่ยก็คือไม่ได้มีการร้องขออะไรเพิ่มเติม
อืม
คือแบบว่าใช้ชีวิตตาม routine ของที่ทางกรมเขากำหนดไว้
ก็คือใช้ชีวิตตามปกติเลยอ่า
ใช่ตื่นตี 5:30
เดี๋ยวไม่ปกติตื่นตี 5:30ไม่ปกติละ
<laughs> ไม่เขาอาจจะแบบใช้เวลาให้คุ้มค่าไง
อ๋อโอเคค่ะ
ตื่นตี 5:30รับประทานอาหารออกกำลังกาย
อืม
ชมรายการโทรทัศน์ของทางราชทัณฑ์เปิดสารคดีแล้วก็ธรรมะต่างๆอย่างนี้นะทั้งคู่ไม่มีอาการเครียดอะไรเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือใช้ชีวิตแบบปกติเลย ไม่ได้แบบเก็บตัวอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ
อืมค่ะ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่สังคมมีการตั้งคำถามเหมือนในเรื่องของการไม่ตัดผม
อ่ะใช่ทุกคนต้องสงสัยอยู่แล้วปกติเนี่ยคนที่เข้าเนาะโดนเข้าเรือนจำเนี่ยต้องมีการตัดผมตามระเบียบ
ต้องมีการแบบว่าห้ามแบบเลยปะบ่าหรือต้นคออะไรอย่างนี้ใช่ไหมหลายคนก็แบบว่าเอ้าสาวพิ้งกี้ไม่ตัดหรอ
ใช่ค่ะอืม
คือแบบไม่เห็นข่าวออกมาเลยไม่มีภาพอะไรออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์เลยนะเขามีการออกมาชี้แจงบอกว่าขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการกักโรคเหมือนแบบการกักกันตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็อาจจะยังแยกกักกับคนอื่นอยู่อ่า
แยกอยู่ยังไม่มีการแบบตัดสินว่าเฮ้ยต้องแบบเข้าไปอยู่เรือนจำแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยยังไม่มีการตัดผมแต่ทางนี้ในเรื่องของระเบียบทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยว่าด้วยการตัดผมของผู้ต้องขัง
ใช่ค่ะอืม
2557 ก็มีการกำหนดไว้จริงๆนะคะตามประเพณีนิยมเลยว่ากรณีที่ไว้ผมยาวเกินกว่าต้นคอต้องมัดผมหรือว่าผูกผมเนี่ยให้เรียบร้อยแบบพี่วูดดี้เนี่ย
อ่ะมัดแบบฉันเลย
มัดไปเลย
หางม้าอืม
มัดหางมาหางต่ำหางสูงอะไรก็ว่าไปแต่ว่าขอให้มัดให้มันแบบเป็นเรื่องของความสะอาดคุณผู้ชมเหมือนกับว่าให้มันแบบใช้ชีวิตแบบไม่รกรุงรังอ่ะมันเผ้าผมอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม จะมาพริ้วๆสะบัดไม่ได
พลิ้วๆจะมาปล่อยผมแบบดิฉันอย่างเงี้ยไม่ได้ทั้งนี้นะคะการตัดผมก็จะเป็นการดำเนินการของเรือนจำซึ่งต้องไปพิจารณาตามความเหมาะสมอีกทีคือเหมือนเขาก็จะดูเป็นรายคนไปอีกทีเนาะ
้ ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าหลายคนเนี่ยคนไหนควรจะมัดหรืออะไรยังไง
ค่ะ
ก็เลยไม่มีการออกมาชี้แจงในเรื่องของการแบบไม่ตัดผมอะไรแบบ
อืมใช
ออกมาแล้วกันนะคะ
่